สิ ใครดื้อนี่ใครดื้อฝีมือใครบอกแม่สิ ฝีมือใคร ฉีกกระดาษฉีกกระดาษทั้งกระดาษที่ชงทิชชู่อะไรเนี่ยฉีกหมด อันนี้เศษกระดาษเฉยๆกระดาษนี่วางไม่ได้นะ ฉีกหมดเลยนะ บ้านนี้ กวาดไปแล้วสองรอบสามรอบ เด็กนะเนาะ <laughs> เหมือนมีเด็กนะเนาะ ดิให้แม่ดูสิ พุนะพุนะพุนะเอาอะไรไปกัดอีกเนี่ย ก็ดื้ออย่างนั้นไงดื้ออย่างนั้นไง บ่ดีเด้เนี่ย ยังไม่ได้ทำสักทีพ่อก็บอกว่าจะทำจะทำ ซื้ออุปกรณ์มาแล้วเราจะรื้อหมดรื้อทั้งบ้านเลย แล้วเราก็จะปูพื้นใหม่ เลือกมันเป็นจังสันพี่น้องมีแต่แนวสิเฮ็ด พื้นพวกนี้ มันบ่ได้สะอาดหรอกเพราะเรามีสัตว์เลี้ยงพี่น้องถ้าบ่มีสัตว์เลี้ยงสะอาดอยู่แต่นี่เรามีสัตว์เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเนาะ มันก็ต้อง เรื่องมันเยอะ มันสกปรก สกปรกมากใช่ไหมลูก เบิ่งจานอาหารเขาเนี่ยจานอาหารเขาเนี่ยใครทำจานแตกอีกแล้วนะโอ้ จานเนี่ยแตกมือละใบที่พี่น้อง ปุ่นนะ ดูสิ <laughs> นั่งถ่ายแล้วปุ่นนะ ดูสิ ใครเล่นอะไรน่ะ จานก็เป็น20 อันปุ่นน่ะ เขาดื้อพี่น้อง ใครเนี่ยจานเก่าจานไอ้ที่เป็นไอ้กระเบื้องน่ะพี่น้อง พอเราอันที่เราไม่ใช้แล้วนะเราเอามาให้แมวใช้ เพราะว่าตั้งแต่บริจาคไปน่ะเนาะไอ้พวกแบบว่าที่เฮาโละไปนะพี่น้อง เราไม่ได้ใช้เราไม่เคยใช้จานพวกนี้เลยเนาะเพราะว่าข่อยเป็นคนแบบ ซุ่มซ่ามอีหยังสินะเฮาใส่พวก ซุปเปอร์แวร์ซุปเปอร์เวอร์นะแต่ว่านั่นสำหรับแมวเนาะพี่น้องเฮาก็ถิ่ม เอ้า เอ้า โอ้ย ที่มันอ้วนคักเว้ย อีแมวอ้วนแม่เนี่ยผู้บ่าวได้อยู่เนี่ย ปีหนึ่งแล้วครับผมเก็บมาเลี้ยงแม่แม่เก็บผมมาเลี้ยงได้ปีหนึ่งแล้วครับผม ใช่ไหมลูก ครบปีหนึ่งแล้ว แต่เราได้ ผลิตลูกได้สองคอกแล้วครับ ยังไม่ได้พาแมวน้อยไปทำเลย4 เดือนแล้วมั้งเนาะ นี่แหละอันตรายช่วงอันตรายเลยพี่น้องสิได้แจ้งหมอแล้วบัดนี้นัดหมอ ไปทำหมันโอ้ตัวน้อยๆสงสารจังเลย ต้องไปเอากันไปทำหมันแล้วนั่งรอว่ามันหยังนี่นั่งรอกินข้าว นี่พากันนั่งรอดูสิ สีไหนมั่งล่ะเนี่ย สีไหนสีลายลาย อันนี้เป็นคุณยายนะคะคุณยาย คุณยาย คุณยายเหลือคุณยายอยู่2ตัว จาก 7-8 ตัวนะคุณยายรุ่น18 ปีอัพ 18-19 ปีนี่ โอ้ย เลี้ยงเขาอายุยืนเนาะอายุยืนมากกว่าหมาอีกเนาะ โดยเฉลี่ยแล้ว แมวเนาะอายุยืนเนาะพี่น้องเนาะเอา18 19 20โอ้เพิ่นเลี้ยงให้คุณยายโอ้จีจี ทำไมหนูน่ารักจังเลยลูกเลี้ยงหัวให้คุณยาย โอ้ยน่าเอ็นดูมาก เลี้ยงหัวให้คุณยายคุณยายโกโก้ โกโก้คุณยายโกโก้ พอเพิ่นเอิ้นมีดโล่ตัวพอเพิ่น มีดโล่ เอ้า อ้าวว่าหันคือเลี้ยหัวให้กันอยู่ลูกคุณยายหงุดหงิดนะลูกอย่าไปใกล้คุณยายคุณยายหงุดหงิดโอ้ไม่ใกล้คุณยายแล้วไม่ใกล้ยาย นี่เบิ่งติล่ะเขาก็สิดึงออกมาอย่างนี้แหละ ไม่ชอบเลยบ้านที่เป็นพรมเนี่ย แต่แรกชอบดอกมันก็ดูดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าลืมคิดถึงไปว่าเรามีสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ มันไม่ได้จริงๆคุณแม่ บ้านสกปรกน่าดูเลย แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายเงินบ่แม่นหยังดอก เฮาก็สิเฮ็ดบัดนี้ แล้วก็สิสร้างไปอีกห้องหนึ่งข้างนอกนะพี่น้อง แล้วก็สิไปปรับปรุงด้านล่างไอ้ห้องใต้ดินน่ะ เพราะว่ามันมีห้องใต้ดินห้องโถงอยู่ข้างล่าง2ห้อง3ห้อง3ห้องอยู่ข้างล่างเรา จะยกให้แมว ห้องนึง ให้ไปอยู่ข้างล่างกัน ใช่ไหม แล้วเขาเวลาเขาจะนอนเขาก็ต้องขึ้นมาหาคนนั่นแหละแต่ว่าแยกให้เขาไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่าทำลายข้าวของใช่ไหมลูก หนูทำลายข้าวของใช่ไหมบอกแม่สิ พวกหนูพากันทำลายข้าวของแม่หมดเลย ผ้าม่านนี่นะ ซื้อมาใหม่แล้วยังไม่ทำ ยังไม่แขวน สีสวยเลยแหละ กะว่าจะเอาแมวลงข้างล่างก่อนเพราะว่าอันนี้แมวไอ้ผ้าม่านสวยๆเนี่ยเขาเกาะนะพี่น้อง เกาะขึ้นทั้งเพดานผลไปเกาะห้อยตรงเตงอยู่นะโอ้ยตื่นขึ้นตีสี่ ตีสามตีสี่มาเข้าห้องน้ำเนี่ยบอกแมวมันไม่นอนกลางคืนน่ะเนาะมันมานอนกลางวันน่ะ ใช่ไหมลูก นอนอยู่พักหนึ่งนอนอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็ตื่นกันไง แล้วก็พากันเล่นทีเนี้ย เดี๋ยวพี่จอร์ดเดี๋ยวแม่เห่าไปลูก เดี๋ยวแม่คุยกับน้องเหมียวก่อนแม่ถ่ายรูปของน้องเหมียวก่อน ให้แม่ถ่ายเหมียวก่อนลูก มันเป็นสาวแล้วลูกแม่นี่ ดูแขนแม่ยา อย่าทำแม่แรงนะไม่รักแม่เหรอ ดูบาดแผลเลือดไหลซับเลยมาเสาทุกวันน่ะนะแผลขาลายลายแม่ขาลายหมดรอยเล็บน่ะ แบบตอนเช้าน่ะนะผู้ใดเลี้ยงแมวก็สิฮู้พี่น้องเขาสิเกาะขาเกาะแข้งแต่ว่าถ้าแม่นเด็กน้อยมื้อนี้ เต้นหยุมข่อยบัดนี้เมื่อวานข่อยนอนอยู่ละว่าหยุมหน่วยตาข่อยโอ้ยจะมันสิตาบอดเขาหยอกกันนะพี่น้อง เงือดไหลพ่อใหญ่นี่ว่าระวังเด้อเจ้าว่าซั่น ต้องได้อันใส่หมวกกันน็อกพุ่นดออยู่ในบ้านนี่ฮะต้องหาหมวกกันน็อกมาใส่ซะแล้วมั้ง ป้องกันแมวกระโดด ใช่ไหม มันดื้อจัดเลยเด็กพวกนี้มันดื้อจัดเลยดูทีดูที มันทำอะไรกันนะ ถ่ายดูสิกลางวันเขาทำอะไรกันอุ้ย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  นี่ดูปลาที่ไหนลูกกลางวันทำอะไรกันบอกท่านผู้ชมสิ บอกท่านผู้ชมสิ เอาปลาไปเล่น เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเราติดโมก่อน กิสโมกิสโมหรือกิวเบิร์ดกิสโมโอ้ยเป็นหนุ่มแล้วกิสโมเป็นหนุ่มแล้วลูก ดื้อไอ้แสนรู้แสนรู้แมวตัวนั้นน่ะใส่ถุงเท้าเห็นไหมพากันใส่ถุงเท้ากันหมดเลยบ้านนี้เรียบร้อยนะ ใส่ถุงเท้า6-7 ตัวแน่ๆเห็นไหม1 2 3 4ไปไหนตัวใหญ่ๆไปไหนเนาะหัวโขงไปไหนเนาะใส่ถุงเท้าอ่ะ เพราะว่าเป็นลูกของเขาและก็เพื่อน ตัวหนึ่งไม่ใช่ลูกเพราะว่าเก็บมาเลี้ยงที่เป็นลายสีขาวเป็นโรคแพ้ไอ้แมวที่ไม่ใส่ถุงเท้าแบบนี้เห็นไม่ได้เก็บมาเลี้ยงเลย อดไม่ได้นี่ก็ดำสนิทเลยนะเห็นไหมเดินเข้ามา